สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีตุล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในเดือนสิงหาคมของคนลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 17 พฤศจิกายน ซึ่งจะเป็นการทำนายในภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับคนลัคนาราศีตุลเดือนสิงหาคมนี้ในด้านการงานแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แต่มันดีก็เพราะความกระตือรือร้นของคุณ ความไม่ย่อท้อของคุณ พระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรในภพกัมมะ ช่วยการันตีหน้าที่การงานของคุณในระดับหนึ่งแล้ว แต่ตำแหน่งมหาจักรหมายถึงการต่อสู้ ดังนั้นยิ่งคุณเดินหน้าลุยมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้นล่ะค่ะ ดาวเสาร์ที่ทำมุมเล็งกับพระอาทิตย์ในภพพันธุได้ตำแหน่งเกษตร ก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งของคุณเหมือนกัน พระอาทิตย์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุให้ผลในทางช่วยเหลือสนับสนุน แต่เพราะเป็นดาวคู่ธาตุไฟ ดังนั้นถ้าต้องการความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องหรือคนรอบข้าง คุณก็ต้องออกแรงกันสักหน่อยแล้วนะคะ ในด้านการเงินแล้ว ยิ่งคุณมุ่งมั่นสู้ไม่ถอย ยิ่งเดินหน้าลุยเท่าไหร่ การเงินของคุณก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้นล่ะค่ะ พอคุณเริ่มต้นแล้ว ดาวศุกร์และดาวอังคารที่เป็นดาวคู่มิตรในภพลาภะก็จะเริ่มตอบสนอง ส่งผลให้คุณได้รับความร่วมมือ ได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรอบข้าง ทั้งญาติผู้ใหญ่ เจ้านาย ลูกหลาน ลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน รวมถึงคู่ค้าและลูกค้าด้วย และจะยิ่งให้ผลดีขึ้นหลังจากดาวพุธจรเข้าสู่ภพลาภะมาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ ดาวอังคารและดาวเกตในวันที่ 5 สิงหาคม ดาวพุธในราศีสิงห์ได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชค ดาวพุธเป็นตัวแทนของการติดต่อสื่อสาร การเจรจา การค้า ตำแหน่งมหาจักรหมายถึงการต่อสู้ ตำแหน่งราชาโชค ส่งผลในด้านรักใคร่เอ็นดู เมื่อมาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่ธาตุก็บ่งบอกว่ายิ่งคุณขยันมากเท่าไหร่ การเงินก็ยิ่งดีขึ้นมากเท่านั้นล่ะค่ะ ถ้าคุณมีไอเดียอะไร หรืออยากจะลงทุนทำอะไรก็ขอให้ทำให้สำเร็จเป็นรูปเป็นร่างภายในครึ่งเดือนแรกนะคะ เพราะหลังจากวันที่ 14 สิงหาคมไปแล้ว ดาวศุกร์จะจรเข้าสู่ภพวินาศได้ตำแหน่งนิจ หลังจากวันที่ 14 ไปแล้วก็อย่าลงทุนใหญ่นะคะ อย่าทำอะไรเกินตัว ขอให้จำให้ขึ้นใจเลยว่า โลภมากลาภหายนะคะ ถ้าไม่ทำอะไรเกินตัวเนี่ย การเงินของคุณในเดือนสิงหาคมนี้ ทั้งรายได้หลักและรายได้เสริม ก็จะยังมีไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ พระอาทิตย์ที่จรเข้าสู่ภพลาภะได้ตำแหน่งเกษตรในบ้านเดิมของตัวเอง ในวันที่ 17 สิงหาคม ร่วมกับดาวพุธ ดาวอังคาร และดาวเกต ส่งผลให้คุณกล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ขาดความรอบคอบ เพราะดาวพฤหัสในภพปุตตะ ก็ยังช่วยเหลือคุณอยู่ ดังนั้นในด้านการงานและการเงิน ขอแค่คุณสู้ไม่ถอย ยังไงก็ดีแน่นอนค่ะ วันที่ 23 สิงหาคม ดาวพุธจรเข้าสู่ภพวินาศ ได้ตำแหน่งเกษตรและมหาอุด ร่วมกับดาวศุกร์ที่ได้ตำแหน่งนิจ ก็อยากจะขอเตือนนะคะ ให้คุณอย่าใจอ่อน อย่าหลงคารมใครง่ายๆ ไม่อย่างนั้นนอกจากจะเสียความรู้สึกแล้ว อาจยังจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่อีกด้วย ในด้านของความรักสำหรับคนไม่โสด บรรยากาศในบ้านดีมากนะคะ คุณกับคนที่บ้านช่วยกันคิดช่วยกันทำ คุณอยากจะทำอะไรเขาก็ช่วยเหลือดีมาก แถมยังดูแล take care เอาใจใส่คุณดีอีกด้วย แต่หลังจากวันที่ 14 สิงหาคมไปแล้ว ก็ขอให้ใส่ใจดูแลเขาให้มากนะคะ แล้วถ้ามีคนมาบอกอะไรคุณเกี่ยวกับคนที่บ้าน เช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะ เพราะมีความเป็นไปได้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องจริง พวกคุณเป็นทีมเดียวกัน อย่ามีปัญหากันเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยนะคะ ส่วนคนโสด บรรยากาศความรักในเดือนนี้ก็ดูดีนะคะ มีคนเข้ามาคุยกับคุณหลายคน แต่ละคนก็ take care ดูแลเอาใจใส่คุณดี แต่ขอให้ระวังคนอายุน้อยกว่า ที่ชอบปาร์ตี้ชอบในทางอบายมุขของมึนเมาไว้หน่อยนะคะ เพราะเขาอาจจะนำปัญหาใหญ่เข้ามาให้คุณได้ โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ส่วนเรื่องที่ต้องระวังในเดือนนี้ ขอให้ดูแลสุขภาพของคนใกล้ชิด ทั้งญาติผู้ใหญ่และลูกหลานไว้ด้วยนะคะ และก็ขอให้ระวังลูกหลานที่ชอบในทางอบายมุขไว้ด้วย เพราะเขาอาจจะสร้างปัญหาแล้วกระทบถึงการเงินของคุณได้ สำหรับคนที่มีลูกเล็ก ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากน้ำในวันที่ 2 ถึง 4 และวันที่ 29 ถึง 31 สิงหาคมไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญ ขอให้คุณหลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาและสถานที่อโคจรไว้นะคะ ปาร์ตี้ในบ้านนี่ก็ไม่ควรนะคะ เพราะจะสร้างปัญหาให้คุณได้ ปัญหาไม่ได้เกิดจากสถานที่นะคะ ปัญหาเกิดจากสิ่งที่คุณทำ แล้วก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญรักษาศีลกันด้วยนะคะ บุญกุศลจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆและคนดีๆเข้ามา และพาให้คุณผ่านพ้นทุกวิกฤตไปได้ง่ายขึ้น บุญรักษาค่ะ ปัญหาโควิดหนักขึ้นเรื่อยๆ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ยกการ์ดให้สูงเข้าไว้ และอย่าลืมว่า ถ้าอยากจะหยุดวงจรการระบาดของโควิด ต้องเริ่มที่ตัวเรานะคะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ